ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ ในยามที่ความกลัวเข้าครอบงำจิตใจ จงยืนหยัดมั่นคงบนพระสัญญาของพระเจ้า และประกาศถ้อยคำแห่งฤทธานุภาพของพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ บัดนี้พระเจ้าผู้ได้สร้างและปั้นท่านตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยข้ามน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อข้ามแม่น้ำ น้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟ เจ้าจะไม่ไหม้ และเปลวเพลิงจะไม่เผาผลาญเจ้า พระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะเกรงใคร สดุดี 23 ข้อ 4 กล่าวว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ อิสยาห์ 41 ข้อ 10 กล่าวว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะหนุนกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ลูกขอสรรเสริญพระองค์สำหรับพระสัญญาที่ยั่งยืน หนักแน่น มั่นคง และเป็นนิรันดร์ พระคำของพระองค์ไม่เพียงเป็นถ้อยคำ แต่เป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อความกลัวเข้ามาล้อมรอบ พระองค์ทรงอยู่เคียงข้าง เมื่อลูกรู้สึกหวั่นไหว พระองค์ทรงเป็นศิลามั่นคง เมื่อลูกรู้สึกไม่ปลอดภัย พระองค์ทรงเป็นป้อมปราการ เมื่อลูกมองไม่เห็นความหวัง พระองค์ทรงเป็นแสงสว่างนำทาง ลูกประกาศด้วยความเชื่อมั่นว่า ลูกจะยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ ลูกประกาศว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้มีอำนาจเหนือชีวิตของลูก เพราะพระองค์ทรงครอบครองทุกสิ่ง ลูกขอบพระคุณสำหรับชัยชนะเหนือความกลัวที่พระองค์ประทานให้ วันนี้ลูกลุกขึ้นด้วยความกล้าหาญและขอประกาศว่า ความกลัวและความสงสัยไม่มีที่ยืนในชีวิตของลูกอีกต่อไป ลูกเลือกที่จะดำเนินในความเชื่อและวางใจในพระเจ้า อธิษฐานในพระนามอันทรงฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการมีชัยชนะเหนือความกลัว โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1